ก็สวัสดีลูกค้าครับผม สวัสดี เอฟ ซี จ่าจื้อเชียงกงบุรีรัมย์ครับ ก็วันนี้มาอีกหนึ่งแต้มครับ จะเป็น อ่าหกล้อ หกล้อสไลด์ครับวันนี้แต่ลูกค้าต่อยัง ไม่เสร็จครับ ไม่รู้ว่าเสร็จหรือไม่เสร็จนะ ยกมาสภาพนี้ ต้นรู้ว่าเป็นสไลด์ครับ ถาดก็คงจะเป็นต้องเป็นถาดองศาแล้วครับคันนี้ ครับมี ระบบถาด ระบบรางอยู่นะครับ แต่ไม่รู้ว่าต่อมาจากใคร ทำไม่เสร็จ มี คอนโทรล มาแล้วครับ คอนโทรล มีเกียร์ฝากมา เรียบร้อย เครื่องครบครับไม่มีอะไรรื้อ อ่ะพาชมภายในหัวเก๋งครับ ประตูก็สวยครับ ภายในหัวเก๋งแต่ก็ขยะก็ มีรกบ้างทำความสะอาด ชุดอุปกรณ์ชุดส่งชุดสีถือว่าโอเคครับคันนี้ หัวก็ ยัง สวยๆแจ่มๆอยู่ ถ้าจะต้นทุนน้อยครับจะเอาไปสานต่อก็ มามาดูได้ มีเล่มนะครับคันนี้ ภาษีน่าจะขาดเกินครับ ก็เปิดราคาที่ เก้าหมื่นเก้าพัน ครับ อ่ะราคาเบาๆกันไปเลย เก้าเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน สไลด์หลักหมื่น ถ้าสนใจก็มาดูที่ร้านครับหรือเอาไปสานต่อหรือโทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด ห้า สาม ครับก็รับแลกเปลี่ยนตีเทิร์นทุกรุ่นเหมือนเดิมครับ ขอบคุณครับ